ดี
ถึงมาริออต Hua Hin แล้วค่ะ
ค่ะ พาไปเลยค่ะ
นี่
เดี๋ยวดีไปนั่งพักกับอีจาก่อนนะคะลูก เดี๋ยวม้าไปเช็คอินก่อน ดีคะ ดีคะ
เขาอยู่ไหน
อีจาอยู่นู่น อีจาอยู่นู่น
เห็นอยู่ตรงนู้นนะ กระเป๋าอะ แล้วค่อย
เราจะรอรถ
นี่
เดินขึ้นไปเลยลูก
ถ่ายแล้วนี่ลูกอ่ะค่ะ อยากจะพูดอะไรก็พูดได้เลยค่ะลูก
ห้างงาน
ใส่เข้าไปได้
ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่ฝนอยู่แล้วเดี๋ยว
เรา
ดีลูกที่ลูก
มีกระจก
ค่ะ
ที่
ขอบคุณค่ะ
มีหมอน
น้ำดื่มหมอนผ้าห่มพออยู่ไหมคะ
ฮะอยากเล่นแล้วอ่ะ
เพิ่มได้ค่ะเอาหมอนข้างหมอนข้าง ขอผ้าห่มกับหมอนเพิ่มแล้วกันค่ะผ้าห่มมีค่ะหนึ่งแล้วก็หมอน แล้วหนึ่งก็น่าจะพอโอเคค่ะขอบคุณมากน้ำใจเล็กน้อย
มีหมาและก็
ถ้าน้ำดื่มไม่พอยกหูกดเสียง
น่าจะที่ปลุก และอันนี้ ค่ะ เรามีทีวี ช่างนี้ถ่ายรีโมท
แล้วพอหน้าที่ของเจนะก็ต้องมาเคลียร์
แล้วก็
ตามสบายเลยนะเจ
นี่คืออะไรอ่ะ
โอเคตามสบายเลยเอาตรงไหนดี
นี่เรากระโดดไปได้เลยนะเนี่ย
นี่คือห้องน้ำไม่ใช่กระจก
เปลี่ยนเสื้อดีเปลี่ยนเสื้อ ดูสิ
แล้วก็ห้องน้ำนั่งอาบน้ำได้ด้วย
อ่ะดีเอาเสื้อไปเปลี่ยนเลยค่ะ
นะคะ ดีเปลี่ยนชุดแล้วค่ะ ข้างนอก
ดีหนูถ่ายได้สั่นสะเทือนดีจังเลยลูกแล้วแต่ว่ามันสั่นสะเทือนใจอะลูก
ก็จะ เป็น
เหมือนไม่พอ
จะค่อยดูแล้วกันแจน
สระน้ำเด็กค่ะ
ช่วย
เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นกันเพราะว่าเปลี่ยนชุดเรียบร้อย
อ๋อนี่มันตัวต่อ
มาเปลี่ยนบรรยากาศก็มีความสุขแล้วนะ
พี่ฝนบอกว่าอันนี้เหมาะใช้ลูกค้า แต่ก็น่าจะเอาเข้าไปก่อนนะ
น่าจะอันนี้นะ เดี๋ยวก่อนนะให้ดูก่อน ไอ้มันต้องหมุนต้องหมุนต้องหมุน
เรามาสำรวจห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำเราก็มี
พยายาม
ห้องน้ำที่สามารถนั่งได้แล้วก็อาบได้ แล้วก็ชักโครกโครกโครก อุ้ย แล้วก็มีสบู่ ก๊อกน้ำมีอยู่แล้ว เรื่องที่เขามีให้แล้วก็กระจกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วตอนนี้มันสามารถเปิดได้ แล้วมันก็ไม่ใช่กระจกด้วยค่ะ อย่างเงี้ยเป็นกระจก มีคนกำลังเป่าลมอยู่ด้วย
อะไรดีเดินไปเดินมา
กำลัง
ด้วยอะไรอ่ะ
เป่ายาง
ไป เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันค่ะ
พี่ฝน พี่ฝน